เดินฝาหลังต่อนะครับ หลังจากเดินฝาหน้าทิ้งไว้สักพักให้น้ำยามันแห้งนะครับ นี่ครับฝาหน้าเราเดินแล้ว เล็งให้ดีนะครับ แล้วก็เอาตัวหนีบไว้ด้านบนเหมือนเดิมนะครับ เสียบใบมีดเหมือนเดิมนะครับ เข้ามาเหมือนเดิมประมาณ 3-4 เซน 3-4 มิลนะครับ เสียบสองข้าง ฝาหลังมันจะมีเทคนิคเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมีอากาศดันออกมาจากฝา นะครับปล่อยน้ำยาเอียง เหมือนเดิมนะครับ จะให้ไปทางไหนเราก็เอียงไป กล้องเขาจะโฟกัสหนี โอเค ค่อยๆหนีบจากด้านบนนะครับ น้ำยามจะมาถึงนี่นะครับ ฝาหลังเราจะค่อยๆเติมไปนะครับ ค่อยๆเติมไป นี่นะไม่รู้เห็นไหมนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ น้ำยามันจะยังไม่ชนกันนะครับ นิดเดียว ตรงปลายนิ้วนะครับ นี่นะครับนี่ช่วงนี้น้ำยายังไม่ชนกัน เราก็ไล่หนีบไปเลย แล้วก็ค่อยๆดึงตัวหนีบออกนะครับ ให้ค่อยๆดึงใบมีดออก โอเค นี่นะมันยังไม่ชนกันครับ แล้วเราก็เติม ปล่อยให้อากาศมันออกมาก่อนนะครับ แล้วปล่อยเติมไปนิดเดียวมันจะดูดเข้าไปเต็มเองเหมือนงานเลนนะครับ แล้วก็ไล่หนีบ จับตัวนี้ไปดี นี่นะครับ แค่นี้นะครับ มาดูนะครับ นี่ ไม่มีฟองนะครับ โอเคครับสำหรับมือใหม่ไปฝึกกันดูนะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำไปบ่อยๆเดี๋ยวเราจะรู้ไปเองนะครับ เทคนิคมันจะสอนเราไปเองนะครับ